เลยเหรอโอ้โห bet ร้อยมาเอาเรื่องจัดนะผมมาฮะแล้วจะลุ้นเข้าฟรีหรือเปล่ากดหยุดไว้ก่อนเลยนะผมมาเข้าฟรีไหมโอ้โหไม่เข้าโอ้โหมามือ สวัสดีครับผมวันนี้นาเศร้าเคยเช่นเคยนะอยู่กับน้องก้าวคนดีคนเดิมนะไปครับผมวันนี้อยู่เกม Lucky Neko นะผมเกมนี้เป็นเกม สล็อต pg นะเว็บน้องก้าวตรงไม่ผ่านนี้ใครอยากตามไปตามกันได้ใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์เลยนะเด้อครับเด้อ มาครับผมเรามาเริ่มกันที่ bet ห้ากันเลยนะผมจัดไปทั้งสิบหมุนก่อนเลยฮะ มาผมก็เทอร์โบด้วยลืมนะผมมาฮะไปครับ K มาครับผมสวยจัดคูณสองมาครับผมยังไงต่ออีก A มาเออมาครับผม น้องก้าวจะเล่นแบบเป็นแนวทางให้ดูนะผมเพราะว่าสำหรับคนที่ทุนน้อยนะครับผมแบบว่าทุนห้าร้อยนะผมอยากจะเพิ่มพูนกำไรนะผมนี่เลยฮะสูตรน้องก้าวนะครับผมไล่ bet ไปเลยฮะ bet ห้า bet สิบ bet ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อยหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับผมถ้ามันไม่เข้า bet ถูกนะครับผมลองเพิ่ม bet ดูแล้วไป bet แพงอีกสักหน่อยนะครับผมแล้วมันแล้วมันจะเข้านะครับบอกเลยดีจริงไล่ bet นะครับผม เหมือนเป็นการแบบว่าเล่นอ่า เล่นแบบอะไรดีนะผม เหมือนพวกเล่นไฮโลนะครับผมเราแทงสิบบาทอย่างนี้ไม่โดนนะครับผมเราเพิ่มเป็นยี่สิบเลยครับผมยี่สิบไม่โดนเพิ่มเป็นสามสิบสามสิบไม่โดนเพิ่มเป็นสี่สิบสี่สิบไม่โดนเพิ่มเป็นห้าสิบนะครับผมแล้วถ้ายังไม่โดนเราเพิ่มเป็นหกสิบนะแล้วเราก็จะได้เราก็จะได้ทุนคืนกลับมาแบบสวยๆนะครับผมมันต้องมีสักไม้ที่เข้านะผมแล้วเราเพิ่มเราเพิ่มไปเรื่อยๆนะมันก็จะเข้านะผมบอกเลยสวยจริงนะผมสูตรนี้นะฮะตามกันได้เลยนะผมมาห้าร้อยสี่สิบเอ็ดห้าระหว่างคุยก็มาแบบสวยๆเลยนะครับผมมาฮะ bet มาพันหกแล้ววะไป bet สามสิบต่อเลยมา ไหลนอกสวยอยู่เนี่ยเกมแมวนะผมช่วงนี้ไหลนอกสวยอยู่นะใครอยากตามอย่าลืมไปตามกันได้ใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์เลยนะผม อุ้ยสามพันหกมาครับผมกองเต็มแผงที่โหดจัดเลยโหดจัดเลยนะผมกองเต็มแผงเมื่อกี้ โหเสียดาย A ว่ะเสียดาย A กับ Y แถวสองว่ะแต่เมื่อกี้กองเต็มแผงโคตรสวยเลยอะ โอ้โห bet สามสิบต่อครับผมฮะโอ้โหเมื่อกี้ แบบว่านานๆทีจะลงมานะกองเต็มแผงนะผมโอ้โหแมวเต็มแผงก็มีครับผมโอ้โหมาอีกสี่พันสามครับผมใครอยากตามโอ้โห A มาอีกเต็มแผงเฮ้ยใครอยากตามไปตามไว้ใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์เลยนะผมช่วง bonus time นี่แตกดีจริงๆเลยนะอ่ายังไม่รู้หรอกครับผมว่าช่วง bonus time มีตอนไหนบ้างนะใครอยากรู้นะผมใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์ลิงก์สมัครเลยฮะสมัครกันมานะผมแล้วไลน์ โอ เอ จะบอกเองนะผม bonus time มีเวลาไหนโอ้แล้วกดหยุด bet ห้าสิบลงมาครับผมนี่ฮะ bonus time bonus time กำลังมาเลยครับผมโอ้โหเวลาแบบนี้แตกง่ายแตกดีจริงถ้าอยากตามไปตามกันได้ใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมเดี๋ยวไลน์ โอ เอ จะบอกเองนะ bonus time มีเวลาไหนนะผมมีบอกทุกวันฮะไปตามกันได้จัดกันได้นะครับผมมาฮะไปครับผมมาเข้าปั้นยังไงต่ออีกนะผมมาฮ มาครับ A มายังไงต่ออีกครับมา Y แถวสองมาครับผมยังไง K มาครับผมฮะ Y แถวสามฮะยังไง A Q แซลมอนแมวมาครับผมโอ้โห Y สองสามสี่มาคูณไป J แซลมอนเอ้ย J พันหนึ่งเลยเหรอโอ้โห bet ร้อยมาเอาเรื่องจัดนะผมมาฮะแล้วจะลุ้นเข้าฟรีหรือเปล่ากดหยุดไว้ก่อนเลยนะผมมาเข้าฟรีไหมโอ้โหไม่เข้าโอ้โหมาหมื่นหนึ่งแล้วเก้าร้อยโอ้โหสวยจัดไปเป็นสองร้อยสิบสุดท้ายแล้วมา มาดูว่าจะโหดไหมเป็ดสองร้อยสิบสุดท้ายแล้วมาสามพันแปดลงมาโอเคได้อยู่นะผมได้อยู่แต่แต่ก็สวยเลยนะสามพันแปดถือว่าแตกสวยเลยนะสำหรับ bet สองร้อยนะผมเสียแค่สองร้อยได้กำไรมาสามพันหกเออสวยจริงนะผมแต่มันไม่ขึ้นว่ามันไม่ขึ้นว่าแตกโหดอะไรแบบนี้นะผมก็ถือว่ากำไรสวยเลยนะเมื่อกี้นี้ไปผมหมุนสุดท้ายแล้วมาโอเคครับผมใครอยากตามอย่าลืมไปตามกันได้ใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมเล่นอะไรเป็นเก้านะฮะตามกันได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะสวัสดีครับผม